การ์ตูนโรบล็อกเรื่อง นักทำอาหารแสนสวย EP ที่ 1 เอมี่ เธอเป็น เด็กสาวที่เพิ่งเรียนจบมา และได้งานดี แต่เธอ มีความฝันที่จะเปิดร้านบิงซู เธอก็ทำงานอย่างหนัก และสิ่งที่เธอกำลังทำอยู่ตอนนี้ ก็คือซุป เธอปรุงอย่างตั้งใจ และเธอใฝ่ฝันว่าจะย้ายบ้านใหม่ ก็ไม่สามารถทำได้ แล้วทีเดียว เธอทำงานหนักจนเธอมีเงินที่จะ ซื้อบ้านใหม่ที่ดีกว่าเดิม แต่เธอต้องบอกลาบ้านหลังแรกไป เธอก็มีความเสียใจบ้าง ที่เธอต้องเปลี่ยนบ้านของเธอใหม่ ซึ่งเป็นบ้านที่เธอรัก เธอมองดูอย่างเศร้าโศก และ จดจำทุกวินาทีที่บ้านหลังนี้อยู่ นี่ก็คือบ้านหลังใหม่ของเธอ เธอก็ได้มองดู และเริ่มลงมือทำอาหาร เธอจะทำไอติม เพื่อเป็นมื้อเย็น และเธอก็หุงข้าว เธออยู่บ้านคนเดียวและเธอก็หวังว่าจะได้เจอฝาแฝดที่พลัดพรากกันมา ถึงแม้ว่าจะไม่ได้แม่เหมือนกัน แต่ว่าเป็นพี่น้องกัน เธอฝันว่าเธอจะได้พบกับพี่ของเธอ เอมี่ฝันว่าจะได้ เจอกับ เธอก็คิดถึงพี่อานเดลมาก พี่ของเธอนั้นมีชื่อว่าอานเดล พี่ของเธอได้หายตัวไปตั้งแต่เธอยังเด็ก และใฝ่ฝันว่าจะ หาพี่ของเธอให้พบ พี่ที่เป็นมนุษย์ของเธอ และเธอก็ได้ทำงานอย่างหนัก โอ้ และเธอเป็นกังวลมากจนทำของหลายอย่าง ก็กำลังทำซุปอยู่ และนึกถึงพี่อานเดลไปด้วย เธอทำมั่วๆ ไม่รู้ตัวเองทำเยอะขนาดนี้ เธอทำได้ถูกตำรับและอร่อยมากถึงแม้เธอจะทำมั่วก็ตาม ทำให้ได้ โอ้ย ได้มาแล้ว ช่างมันเถอะ เอ๊ะ ฉันทำเยอะขนาดนี้เลยเหรอ จะกินไหวไหมเนี่ย โอ้ยตายแล้วตายแล้วตายแล้ว วางก่อนวางก่อน อะไรเนี่ย กินข้าว เงียบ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  เธอกินแล้วนึกถึงพี่อานเดียวไปด้วย พี่เวลาก็ผ่านมานานแล้ว พี่เขาจะยังรอดอยู่เปล่าแล้วฉันทำซุปสองอันฉันลืมไปว่าไม่มีพี่อันเดียวอยู่ด้วย คิดถึงจังเลย เมื่อไหร่พี่จะกลับมาหาน้องสักที แล้วก็จะร้องไห้อะ ทำอะไรไม่ถูก ทำยังไงดี เดวอยู่ไหนนะ เราคิดถึงพี่ ถึงแม้ว่าเราจะมี ถึงแม้พี่จะเป็นมนุษย์แต่เราก็เป็นพี่น้องกันอย่างสมบูรณ์ สายเลือดแม้พี่จะไม่ได้รับมาจากแม่ มากแต่พี่ก็รับมาจากพ่อล้วนๆแต่ตอนนี้ฉันหาบันไดชั้นสองบ้านฉันไม่เจอ ฉันง่วงนอนฉันต้องการนอน บ้านหลังนี้มีระเบียงไหมนะ เจอระเบียงแล้ว นึกถึงพี่อันเดียวเลย ดูพี่จะเป็นยังไงบ้าง พอ ฉันไม่ ฉัน พี่อันเดียวอยู่ไหน พอแล้วพอฉันพอ พี่อันเดียวอยู่ไหนเนี่ย พอนะ หวังว่าพี่จะยังมีชีวิตอยู่นะ ตอนนี้นะ เอมมี่สิ เอมมี่ก็ได้เศร้าแล้วที่หาพี่อานเดียวไม่เจอ EP ไหนจะได้เจอพี่อานเดียวนะ ทายสิ